พรุ่งนี้วันรามนวมี วันคล้ายวันประสูติแห่งพระราม ในปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พระรามเป็นอวตารแห่งพระวิษณุเทพ ที่ทรงอวตารลงมายังโลก และในมหากาพย์แห่งรามายณะ ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งธรรมะและความกล้าหาญ พระองค์ทรงถือธนูและลูกศร ซึ่งเป็นอาวุธประจำพระองค์ แสดงถึงพลังในการขจัดความชั่วร้าย และคุ้มครองผู้ศรัทธา ในวันรามนวมีจะตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนใจตระ เป็นวันที่พระรามเสด็จมาประสูติยังกรุงอโยธยาในวันนี้ ทั่วทั้งอินเดียและดินแดนแห่งความศรัทธา ต่างเฉลิมฉลองด้วยการถือศีลอด สวดมนต์ และการแห่ขบวนแห่ของพระราม ซึ่งวันรามนวมีมิใช่เพียงเป็นวันประสูติของพระราม หากยังเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลใจตระนวราตรี เทศกาลแห่งการบูชาพระแม่ทุรคา เก้า วัน เพื่อขอพลังในการต่อสู้กับความชั่วร้าย และปิดท้ายด้วยการเฉลิมฉลองพระราม เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม พระรามคือธรรมะ พระรามคือชัยชนะของความดี และวันรามนวมี คือวันที่เรารำลึกถึงพลังแห่งศรัทธาที่ไม่อาจถูกบดบังด้วยความมืดมิดแห่งโลกใบนี้ วันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนนี้ วันรามนวมี โอมศรีรามเจรามเจเจราม